สวัสดีครับ ร้าน บี พระเครื่อง มาย Amulet ดอท คอม ในวันนี้จะขอนำเสนอถึงข้อศึกษาในการพิจารณาแบบพิมพ์ของพระนางพญารุ่นสุดท้ายของพระอาจารย์ Channarong Apichito ซึ่งท่านได้สร้างเอาไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ถือว่าเป็นรุ่นทิ้งทวนนะครับ สำหรับนางพญารุ่นนี้ท่านได้รวบรวมเอามวลสารเก่านะครับ จากพระพิมพ์ที่ท่านเคยสร้างมาก็ดี หรืออิทธิวัตถุที่ท่านได้รวบรวมไว้จากทั่วประเทศทั่วโลก และจากในดงนะครับ ว่านยาต่างๆ ดินศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับ แล้วก็วัตถุพิเศษต่างๆที่ลูกศิษย์ได้เสาะหากันมาและเก็บรักษาเอาไว้จากทั่วทุกมุมโลกนะครับ นำมาป่นรวมผสมกันเป็นพระผงรุ่นสุดท้ายนะครับ ซึ่งในรูปแบบพิมพ์นะครับ ก็จะมีสี่พิมพ์ด้วยกัน ได้แก่พิมพ์สมเด็จพิมพ์ใหญ่ สมเด็จพิมพ์คะแนน พิมพ์พระนางพญา และพิมพ์พระปิดตานะครับ ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้ศึกษากันถึงแบบพิมพ์ของพระนางพญานะครับ สำหรับพิมพ์นี้จะมีที่มาคือเป็นพระนางพญา วัดนางพญานะครับ จะเป็นรูปแบบพระนางพญา วัดนางพญา จังหวัดพิษณุโลก ซึ่งอยู่ในชุดเบญจภาคีนะครับ ได้รับความนิยมในการเสาะหาในการสะสมมานานแล้วนะครับ เนื่องจากมีประสบการณ์ดี แล้วก็แบบพิมพ์นี้หลวงพ่อได้เคยนำมาสร้างไว้ในรุ่นนางพญาแดงนะครับ ในรุ่นพระสมเด็จแดงนางพญาแดงได้เคยสร้างมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อก่อน สองพันห้าร้อย นะครับ มาในคราวนี้ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เป็นรุ่นทิ้งทวนของท่าน ท่านก็ได้นำพิมพ์ลักษณะเดิมนะครับ ได้มาจัดสร้างขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง ในคราวนี้ได้จัดสร้างขึ้นเป็นพระเนื้อผงนะครับ ลักษณะของพระพิมพ์นางพญารุ่นสุดท้าย ก็จะไปตรงกับพิมพ์นางพญาพิมพ์เล็ก หรือนางพญาสังคตินะครับ ซึ่งจะมีกรอบพิมพ์เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ สามเหลี่ยมซ้ายขวาเท่ากันนะครับ แล้วก็พิมพ์ของท่านเนี่ยจะมีกรอบพิมพ์นะครับ กรอบพิมพ์โดยรอบองค์พระนะครับ ขึ้นเป็นสันลักษณะนี้นะครับ เป็นสันขึ้นมาเลย เป็นเส้นนูนนะครับ นี่ครับ ก็จะมีมีในทุกๆพิมพ์จะมีหนาบ้างบางบ้างนะครับ จะมีกรอบพิมพ์เป็นลักษณะเป็นเส้นนูนขึ้นมานะครับ เห็นด้านซ้ายกับด้านขวานี่จะเห็นชัดนะครับ นี่ครับ ในส่วนด้านล่างก็จะเป็นหน้าตักของพระนะครับ มาศึกษาถึง ทีละส่วนนะครับเอาส่วนบนก่อนก็คือ ส่วน วงพระพักตร์นะครับวงพระพักตร์ก็จะเป็นรูป คล้ายๆ กลมๆรีๆนะครับในส่วนของคางนะครับตั้งแต่โหนกแก้มลงมาถึงคางจะเป็นโค้ง กลมเลยนะครับ จะเป็นลักษณะโค้งเลย เนี่ยครับคางจะกลมคางหรือพระหนุนะครับจะกลม นะครับ จะเป็นเส้นโค้งจะปรากฏพระกันนะครับหรือใบหูด้านข้างซ้ายขวาเลือนเลือนลางนะครับ นี่ครับแล้วก็ จะมีพระเกศนะครับเป็นเหมือนกับหัวลูกศรนะครับชี้ขึ้น ซึ่ง จะไม่ค่อยอยู่กึ่งกลาง เศียรมากนักนะครับจะค่อนมาทางซ้ายนิดๆแล้วก็ฐานของตัวลูกศรนี้ด้าน ซ้ายจะจะลาดเอียงน้อยกว่าจะชันกว่านะครับแล้วก็ด้านขวาจะจะลอยขึ้นไปอยู่ข้างบนนะครับก็จะไม่อยู่กึ่งกลางสมมาตรนักนะครับ ติดพระกันแต่ไรๆนะครับมาดูตรงส่วน พระศอนะครับหรือคอ พิมพ์นี้จะ ไหล่ติดกับคอนะครับจะไม่ปรากฏคอเป็นเส้น เป็นลำแต่อย่างใดนะครับจะปรากฏในในลักษณะของพิมพ์เนี่ยจะเป็น ไม่มีคอนะครับก็จะมีไหล่โค้งขึ้นมาเลยนะครับอกมีเนื้อเต็มนะครับ จะปรากฏเส้น เส้นนูนนะครับเป็นสังคติเป็นเส้นหนานะครับแต่บางองค์ก็จะไม่ติดเพราะว่าพิมพ์เป็นส่วนนูนที่สุดของพิมพ์นะครับ พอเวลาพระกดด้วยมวลสารหยาบนะครับหรือว่า ผสมไม่ได้สัดส่วนนะครับ ก็ไม่ติดพิมพ์นะครับส่วนสังคติและอังสะนะครับอังสะจะเป็นเส้นเล็กกว่านะครับจะโค้งมาจากไหล่เลยนะครับโค้งมาจากไหล่ซ้ายแล้วก็วิ่งชน วิ่งชนแขนขวานะครับวิ่งชนพระกรขวา นะครับลักษณะโดยรวมของแขนนะครับวงแขนทั้งสองข้างนะครับจะลักษณะคล้ายตัวโน้ตดนตรีนะครับ เนี่ยครับตรงส่วนนี้นะครับ จะคล้ายๆโน้ตดนตรีนะครับพอดูโดยรวมนะครับถ้าพิจารณาในส่วนของ ทีละทีละแขนแขนทีละข้างนะครับแขนซ้ายจะใหญ่นะครับจะใหญ่ล่ำสันทั้งทั้งแขนนะครับแขนท่อนบนนี้จะยาวผิดปกติจะยาวลงมาจนถึงศอกนะครับแล้วมีความหนา นะครับมีความหนากว่าข้างขวานะครับ แล้วก็แขนท่อนล่างของซ้ายล่างนะครับจะโค้งจะหักศอกมาแล้วจะโค้งน้อยๆนะครับโค้งแข็งๆนะครับเหมือนเบ็ดตกกุ้งนะครับ จะโค้งโค้งเป็นแข็งๆเลยนะครับเป็นแท่งๆนะครับแล้วก็ ในส่วนของพระกรซ้ายเออพระกรขวานะครับจะเล็กกว่านะครับด้านบนจากไหล่เนี่ยจะใหญ่มาแล้วก็มาเรียวตรงข้อมือนะครับแล้วพอถึงพระหัตถ์นะครับถึงพระหัตถ์ขวาเนี่ยจะปัดออกทางด้านข้างนะครับหรือที่เขาเรียกว่าแขนอ่อนนะครับ ปัดออกทางด้านข้างขวานะครับแล้วไปรวมกับ รวมกับพระชานุหรือเข่าขวานะครับ จนเป็นก้อนใหญ่นะครับ จนเป็นลักษณะเป็นก้อนใหญ่ซึ่งในขณะเดียวกันทางทางด้าน ซ้ายเนี่ย พระชานุหรือเข่าเนี่ยจะอยู่ต่ำมากจนบางครั้งไม่ไม่ปรากฏติดในพิมพ์นะครับ จะอยู่ต่ำกว่าเนื่องจากว่าฐาน ตรงตรงแข้งนะครับที่ ที่เป็นสมาธิราบนะครับคือขา พระเพลา ขวาอยู่บนพระเพลาซ้ายอยู่ล่างนะครับ ก็จะโค้งน้อยๆรับกับ รับกับพระกรซ้ายนะครับจะโค้งน้อยๆนะครับลองดูนะครับเดี๋ยวลองดูองค์อื่นๆเนี่ยครับก็จะมีลักษณะเดียวกันนะครับ พระกร แขนด้านด้านขวานะครับจะเล็กกว่าด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ แขนท่อนล่าง ท่อนซ้ายล่างนี่ก็จะแข็งๆนะครับจะติดเส้นเป็นเส้นสั้นบ้างยาวบ้างนะครับขึ้นอยู่กับการกดพิมพ์นะครับซึ่ง อาจจะไม่ติดพิมพ์บ้างนะครับเราก็พิจารณาโดยรวมถ้าจุด หนึ่งไม่ติดก็ไล่ๆจุดไปนะครับการจำพิมพ์พระเราอาจจะต้องจำหลายๆจุด ดูรวมโดยโดยรวมแล้วแล้วก็จำจุดเด่นๆที่เรา ชอบหรือว่าที่เราจำได้นะครับลักษณะเด่นของพระแต่ละรุ่นแต่ละอาจารย์อาจจะมีความคล้ายเคียงกันถึง แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเราจะต้องพิจารณาแล้วก็หาจุดต่างนะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของพระพิมพ์ของอาจารย์นั้นๆที่เราเล่นหาอยู่นะครับเพื่อชี้ขาดนะครับและในเรื่องของการ ดูพิมพ์ทรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับอีกส่วนหนึ่งที่จะขาดกันไม่ได้และจะต้องพึ่งพากันก็คือการพิจารณาในด้านเนื้อหานะครับเราต้องรู้มวลสารรู้ลักษณะความละเอียดหยาบรู้ว่าพระของอาจารย์นี้มีการใส่ มวลสารแบบใดบ้างและจะปรากฏออกมายังไงบ้างมีพื้นผิวกี่แบบ มีการเอ่อเคลือบทาสารต่างๆหรือว่าลงรักหรือลงแลกเกอร์หรือว่ามีพระบรรจุกรุไม่บรรจุกรุมีความแตกต่างกันยังไงอย่างนี้เราก็ต้องพิจารณาประกอบนะครับมันจะช่วยให้เราได้ ช่วยให้เราจำพระได้นะครับถ้าเกิดว่าบางทีเราไม่แม่นนะครับไม่แม่นเรื่องนึงเราก็ยังเหลืออีกสิบกว่าจุดให้พิจารณาก็ดูพระก็ใจเย็นๆค่อยๆดูไปนะครับแต่ว่าการไปดูพระในตามสนามหรือว่าเฉพาะหน้าอย่างเงี้ยมันจะเป็นการยากกว่าเยอะถ้าการดูตามพระตามเว็บตามอะไรเรายังสามารถเปรียบเทียบหรือค่อยๆพิจารณาอย่างใจเย็นได้นะครับ แต่นั่นแหละครับเราก็ก็ต้องหัดเรียนเรียนรู้ในพระที่เราสนใจก่อนนะครับไม่ได้ว่าเล่นด้วยหูเล่นพระนี้ต้องเล่นด้วยตานะครับเราก็ดูลักษณะโดยรวมนะครับตั้งแต่พระเกศพระกัน พระพักตร์นะครับ มา อกไหล่มีลักษณะอย่างไรนะครับอย่างนางรุ่นสุดท้ายนี่ก็คืออก เอ่อไหล่กับอกเนี่ยจะหนาโค้งนะครับแขนจะแข็งเป็นโค้งเป็นเบ็ดกุ้งนะครับดูโดยรวมขององค์พระแล้ว ก็จะมีกรอบ พิมพ์นะครับนูนขึ้นมาทางด้านซ้ายและด้านขวานะครับ จะเป็นเส้น ตรงๆเลยนะครับหนาบ้างบางบ้างนะครับตามแต่การตัดพิมพ์นะครับแล้วก็พระของท่านเนี่ยจะเป็นการ ใช้เทคโนโลยีรุ่นเก่าก็คือว่าใช้แรงงานคนนะครับแรงงานพระเณรในนั้นแหละก็คือ ตัด กดพิมพ์ผสม แล้วก็ตัดขอบพิมพ์ทำทุกอย่างด้วยมือนะครับเพราะฉะนั้น ลักษณะธรรมชาติของขอบนะครับมันจะมีมันจะไม่เหมือนกับพระที่ กดจากโรงงานซึ่งมีบล็อกหน้าหลังนะครับมันจะบังคับพิมพ์สวยขอบจะตั้งตรงทุกอย่างของหลวงพ่อรุ่นปี สองห้าสองเก้า นี่ยังใช้เทคโนโลยีแบบดั้งเดิมนะครับก็คือว่าอาจจะมีการตัดเบี้ยวโค้งบ้างแต่ว่าถือได้ว่าเป็นเอกลักษณ์หนึ่งนะครับในการพิจารณานะครับขอบจะไม่ตั้งเก้าสิบองศาโดย ทั่วถึงทุกขอบนะครับจะมีการโค้ง เว้าบ้างตามแรงตัดนะครับเนื้อมันก็จะลู่ไป ตามตัวตัดนะครับเขาก็ตัดทีละมุมทีละมุมทีละด้านนะครับลักษณะมันก็จะถ้าเราเอาพระหลายๆองค์มาเทียบเราก็จะเห็นเห็นลักษณะการตัดนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ ไว้ค่อยติดตามในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ